สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำของแซ่บๆนะคะ อากาศวันนี้ร้อนมาก แต่ว่าอยากกินของแซ่บๆ ก็คือตำส้มตำหรือตำบักหุ่งนั่นเองจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ
ตื่นก็สวยขี้ตาบ่ลางเวียกงานบ่สร้างถามหาแตาแนวกินเลยยังเข้าไปในครัวละเห็นยายยืนอยู่ก็เลยห้องให้ได้ยินยายสะเดิดเกือบหัวเล่าความก็เลยเว้าซ้ำว่าคอยหิวข้าวเด้อ ยายจ้าละครัวใครให้แน่ละต้องตายแท้ๆคันคอยบ่ได้กินข้าว พอแล้วแล้วยายเราก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วขัวไข่แล้วแล้วแต่โอ้ยหาดับแนว ฝันสลายขัวไข่ ยายของขาคอยไข่มันก็เลยขวมขาคอยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยย่างไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายละหาย ก็คอยสิกินขัวไข่ ก็เฮ็ดไข่คอยความไข่มันความไข่มันความกะคอยสิกินขัวไข่ เป็นอย่างคือของขาคอย
ว้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำบักหุ่ง
อ่า ชิมก่อน
จบจอยความฝันที่มีตื่นมาเช้านี้หิวข้าวบ่ได้กิน
ชิมรสชาติก่อน
เลยขอโบกมืออำลานอนต่อละวะ
อือหือ
สอดแจ้งมือ
แซ่บแซ่บ
พอแล้วแล้วยายแล้วก็ย่างมาแล้วก็บอกคอยว่าแล้วขัวไข่แล้วแล้วแต่โอ้ยหาดับแนว ฝันสลายขัวไข่ โอ้ยยายของขาคอยไข่มันก็เลยขวมขาคอยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนหวยยายหลาย ก็คอยสิกินขัวไข่ ยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวมขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่ขัวให้แม่ตอบทันใดละว่าไข่เบิดแล้วหนห่วยยายหลาย ก็ข่อยสิกินขัวไข่
อืม อืม แซ่บมากค่ะ อืมแก้เผ็ดนะคะ อืม โอ้ย หลายปวด